นักดาราศาสตร์ค้นพบแหล่งกำเนิดคลื่นวิทยุที่เย็นที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทีมนักดาราศาสตร์ได้ค้นพบแหล่งกำเนิดคลื่นวิทยุที่เย็นที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ วัตถุนี้เรียกว่า T8 Dwarf WISE 062309.94-045624.6 หรือเรียกสั้นๆว่า T8 มันเป็นดาวแคระน้ำตาลเย็นจัดที่เล็กเกินไปที่จะรักษาปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่แกนกลางไว้ได้ ดังนั้น มันจึงยังไม่ใช่ดาวฤกษ์โดยสมบูรณ์ ดาวแคระน้ำตาลนี้มีอุณหภูมิประมาณ 800 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 425 องศาเซลเซียส ทำให้มันเย็นกว่าดวงอาทิตย์ ซึ่งมีอุณหภูมิประมาณ 10,000 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 5,500 องศาเซลเซียส สิ่งที่ทำให้ T8 พิเศษยิ่งขึ้นก็คือมันกำลังปล่อยคลื่นวิทยุ ที่โดยปกติแล้ว คลื่นวิทยุมักถูกปล่อยออกมาจากวัตถุที่ร้อนเช่นดาวฤกษ์ ดังนั้นจึงยังไม่ชัดเจนว่าทำไมดาวแคระน้ำตาลนี้ถึงทำเช่นนั้นได้ นักดาราศาสตร์ที่ค้นพบวัตถุนี้ เชื่อว่าคลื่นวิทยุอาจถูกปล่อยออกมาจากชั้นบรรยากาศของดาวแคระน้ำตาล ถ้าบรรยากาศประกอบด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียม ซึ่งสามารถกลายเป็นไอออนเมื่อสัมผัสกับรังสีพลังงานสูงจากอวกาศ การทำให้ไอออนนี้สามารถทำให้ชั้นบรรยากาศปล่อยคลื่นวิทยุได้ การค้นพบ T8 เป็นการค้นพบที่สำคัญ เนื่องจากให้ข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆ เกี่ยวกับธรรมชาติของดาวแคระน้ำตาล นอกจากนี้ยังทำให้เกิดคำถามใหม่ๆ เกี่ยวกับวิธีการที่วัตถุเหล่านี้ปล่อยคลื่นวิทยุ การศึกษาวัตถุนี้เพิ่มเติม มีแนวโน้มที่จะให้แสงสว่างแก่ความลึกลับเหล่านี้ การค้นพบแหล่งกำเนิดคลื่นวิทยุที่เย็นที่สุดเท่าที่เคยมีมา มีความหมายหลายอย่างสำหรับความเข้าใจของเราเกี่ยวกับดาวแคระน้ำตาล ประการแรก ชี้ให้เห็นว่าวัตถุเหล่านี้อาจมีความ active มากกว่าที่เคยคิดไว้ ประการที่ 2 อาจช่วยให้เราเข้าใจดีขึ้นว่าดาวแคระน้ำตาลก่อตัวและวิวัฒนาการได้อย่างไร ประการที่ 3 อาจนำไปสู่การพัฒนาวิธีการใหม่ๆ ในการตรวจจับและศึกษาวัตถุเหล่านี้ การค้นพบดาวแคระน้ำตาลเย็นจัดที่ปล่อยรังสีวิทยุนั้นหายากมาก วัตถุเหล่านี้มักขาดพลวัตที่จำเป็นในการสร้างสนามแม่เหล็กที่ผลิตรังสีวิทยุที่สามารถตรวจพบได้จากโลก ดังนั้น การหาดาวแคระน้ำตาลที่ปล่อยคลื่นวิทยุที่อุณหภูมิต่ำเช่นนี้ จึงเป็นการค้นพบที่สำคัญและน่าทึ่ง คำกล่าวของโควีโรส นักศึกษาปริญญาเอกจากภาควิชาฟิสิกส์ของมหาวิทยาลัยซิดนีย์ ดาวแคระน้ำตาลเป็นวัตถุท้องฟ้าที่น่าสนใจ มันไม่มีมวลมากพอที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่แกนกลางได้ ด้วยเหตุนี้ การศึกษาลูกบอลแก๊สที่ระอุเหล่านี้จึงมีความสำคัญสำหรับนักวิทยาศาสตร์ ในการทำความเข้าใจที่ดีขึ้นเกี่ยวกับขอบเขตระหว่างดาวเคราะห์แก๊สยักษ์และดาวฤกษ์ในจักรวาล T8 ถูกสังเกตครั้งแรกในปี 2011 โดยนักวิทยาศาสตร์จาก California Institute of Technology หรือ Caltech ด้วยกล้องโทรทรรศน์อวกาศ Wide Field Infrared Survey Explorer หรือ WISE ดาวแคระน้ำตาลนี้อยู่ห่างจากโลกประมาณ 37 ปีแสง มันมีขนาดตั้งแต่ 65% ถึง 95% ของดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา ถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดใกล้เคียงกับดาวพฤหัสบดี แต่มันมีมวลมากกว่าดาวพฤหัสบดีตั้งแต่ 4 ถึง 44 เท่า ในแวดวงวิทยาศาสตร์เป็นที่เข้าใจกันดีเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กและคลื่นวิทยุ ที่สร้างโดยดาวฤกษ์ลำดับหลักที่เผาไหม้ไฮโดรเจน เช่นดวงอาทิตย์ของเรา อย่างไรก็ตาม เมื่อพูดถึงดาวแคระน้ำตาลที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักอย่าง T8 นี้ทำให้แหล่งกำเนิดของคลื่นวิทยุของพวกมันยังคงเป็นปริศนา พลวัตภายในที่มีหน้าที่ในการสร้างคลื่นวิทยุในดาวแคระน้ำตาลยังไม่เป็นที่เข้าใจกันดีนะ แต่สิ่งที่ทำให้ปริศนานี้ยิ่งน่าสนใจยิ่งขึ้น ก็คือมีเพียง 10% ของดาวเหล่านี้เท่านั้น ที่แสดงรูปแบบของคลื่นวิทยุใดๆออกมา ในขณะที่นักวิจัยที่ได้ศึกษาเจาะลึกเข้าไปในปริศนานี้ พวกเขาเริ่มสงสัยว่ากุญแจสำคัญอยู่ที่การหมุนอย่างรวดเร็วของดาวแคระน้ำตาลเย็นจัดบางดวงหรือไม่ ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าการหมุนอย่างรวดเร็วนี้จะช่วยให้พวกมันสร้างสนามแม่เหล็กที่แข็งแกร่งได้ เมื่อสนามแม่เหล็กเหล่านี้ปะทะกับบรรยากาศไอออนของดาวแคระน้ำตาล กระแสไฟฟ้าที่ไม่เหมือนใครก็ถูกสร้างขึ้น ซึ่งนำไปสู่คลื่นวิทยุลึกลับที่สังเกตพบในวัตถุท้องฟ้าบางแห่ง อย่างไรก็ตาม กลไกที่แน่ชัดของมันยังคงไม่กระจ่างนักสำหรับวิทยาศาสตร์ เชื่อกันว่าการแผ่รังสีวิทยุจาก T8 เกิดจากกระแสของอิเล็กตรอนไปยังขั้วแม่เหล็กของวัตถุ สิ่งนี้สร้างการจุดระเบิดคลื่นวิทยุอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งตรวจพบโดยกล้องโทรทรรศน์ ASKAP ของซีไซโรในรัฐออสเตรเลียตะวันตก โควีโรส ผู้เขียนนำของการศึกษานี้กล่าวว่า นี่คือดาวแคระน้ำตาลที่เย็นที่สุดเท่าที่เคยมีการตรวจพบเพื่อผลิตการแผ่รังสีวิทยุ การค้นพบนี้ทำให้เกิดคำถามใหม่ๆ เกี่ยวกับวิธีการสร้างสนามแม่เหล็กของวัตถุเหล่านี้ นอกจากนี้ ทีมวิจัยยังใช้กล้องโทรทรรศน์ Australia Telescope Compact Array และกล้องโทรทรรศน์ MeerKAT ในแอฟริกาใต้ เพื่อยืนยันการแผ่รังสีวิทยุจากดาวแคระน้ำตาลดวงนี้ ทาร่า เมอร์ฟี ผู้ร่วมเขียนการศึกษากล่าวว่า นี่เป็นการค้นพบที่น่าตื่นเต้น ที่แสดงให้เราเห็นว่าเรายังต้องเรียนรู้เกี่ยวกับดาวแคระน้ำตาลมากแค่ไหน และเมื่อเรายังคงศึกษาวัตถุเหล่านี้ เราจะได้ความเข้าใจที่ดีขึ้น ว่าพวกมันก่อตัวและวิวัฒนาการได้อย่างไร ซึ่งงานวิจัยของทีมได้รับการตีพิมพ์เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2023 ในวารสาร Astrophysical Journal การค้นพบการแผ่รังสีวิทยุจากดาวแคระน้ำตาลดวงนี้ มีนัยสำคัญสำหรับความเข้าใจของเราเกี่ยวกับดาวแคระน้ำตาลและวิธีการสร้างสนามแม่เหล็ก และชี้ให้เห็นว่าอาจมีดาวแคระน้ำตาลที่เย็นกว่าอีกมากที่ผลิตการแผ่รังสีวิทยุออกมา การศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับดาวแคระน้ำตาล T8 นี้ อาจช่วยให้เราเข้าใจได้ดีขึ้น ว่าวัตถุเหล่านี้ก่อตัวและวิวัฒนาการได้อย่างไร และยังสามารถช่วยให้เราเข้าใจวิธีการสร้างสนามแม่เหล็กในดาวฤกษ์ประเภทอื่น รวมถึงดวงอาทิตย์ของเราเองได้อีกด้วย